The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight.
สำหรับวันนี้เรามีทริปปั่นกันยาวกันนิดนึง เนื่องจากเมื่อวานพี่ประชาและพี่แจ็คที่สุวรรณภูมิ ปั่นมาเยี่ยมสมาชิกชมรมที่ตลาดนัดสิงโคก วันนี้เราเลยชวนกันว่าเราจะปั่นไปดูแม่น้ำมูลที่กำลังเอ่อจะท่วมที่บ้านพี่ประชาที่บ้านศรีพลทองท่าหาดยาว วันนี้มีสมาชิกร่วมปั่นออกจาก Kasetwisai ห้าคันด้วยกันนำโดยท่านประธานชมรมจักรยาน ท่านสมศักดิ์วานิชชัง และตาเลินขาแรงคนเก่งของชมรม และมีเสี่ยออยแอร์ช่างแอร์มือดีของเมืองเกษตรที่วันนี้ร่วมออกทริปยาวทริปแรกไปกับเราด้วย
จุดพักแรกครับ หัวลากครับ ได้ระยะทางเศษหนึ่งส่วนห้าของวันนี้แล้วครับ
เติม เติมแก๊ส
แสงแรกของวันของทุ่งกุลาครับ
ระหว่างที่เรากำลังออกจาก Kasetwisai เราเจอกับมิสเตอร์ลอเรนโซที่กำลังจะปั่นไปที่ศาลา เราเลยชวนเข้าร่วมทริปวันนี้ด้วยกัน
It's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
คณะเราถึงอำเภอสุวรรณภูมิเวลาประมาณเกือบหกโมงเช้า จึงต้องแวะเช็คอินที่จุดแรกที่อนุสาวรีย์ท้าวเซียงกันสักก่อน
ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงครึ่ง เรามารับสมาชิก หรือผู้นำทางอีกหนึ่งคน พี่แจ็คสุวรรณครับ
Let's light up the sky. Just take my hand and we can run like tigers underneath the sun. The moon is old, the night is young, and this is where we all belong. So now, come let your soul and mine unite.
นี่คือวัดกู่พระโกนาครับ เป็นแหล่งโบราณสถานเก่าแก่อีกที่หนึ่งของ ทุ่งกุลา ข้างในนี้จะมีประชากรลิง ค่อนข้างเยอะหลายหมื่นตัว นี่เราก็จะแยกซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายนะครับ ตามลูกศร เพื่อจะเข้าสู่บ้านโพนดวน
ระหว่างที่ปั่นมาถึงวัดกู่พระโกนา มิสเตอร์ลอเรนโซซึ่งทิ้งระยะห่างจากกลุ่มค่อนข้างมาก เหมือนว่าต้องการจะกลับบ้านก่อนพวกเรา เราเลยต้องไปกันต่อห้าคัน
It's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
แล้วเราก็ปั่นมาถึง ร้านค้าของพี่ประชาที่บ้านสีโพนทองเวลาประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งกว่าๆ
แท่ง เรียกเลย
ซึ่งทางพี่ประชาก็ได้เตรียมกาแฟและอาหาร
แรกเป็นเป็นร้านขายโชห่วยขายพวกทาน
รองท้องสำหรับคณะนักปั่นที่มาเยี่ยมไว้ด้วยครับ
ขายอยู่หม้องไหนครับเตี่ย
ขายอยู่ประตูโขงประตูโขงวัดกลาง
ข้างหน้ามันบ่ ประตูโค้งเล่นมาครับ
ใช่
ไว้ท่านอยู่นั่นน่ะ
เออ
ไว้ท่านอยู่
อยู่ประตูโขงขายเท่าแม่ เท่าแม่เนี่ยนี่ เลี้ยงลูกหาคนนี่ ต้องมีมีเด็กหน่อยเลี้ยงอย่างหน่อยสองสองหรือหนึ่งสองหรือหนึ่งสับเปลี่ยนกัน จนคนในเมี่ยงเกษตรนี่ได้มาอยู่น้ำเบิด เพราะว่าเตี้ยกับแม่บ่อยู่แม่แม่ก็ขายของบ่มีเวลาบ่อยู่เตี้ยกับ
Ooh. The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky.
มีเจ้าถิ่นนำทางแล้วครับ เจอแล้วครับ
ทริปสั้นๆวันนี้ทริปสั้นๆพาพี่น้องยามูล
เมื่อวานลูกลูกแม่มูล ไปเยี่ยม ลูกลำเสียว
ลูกรับเสียวมาเยี่ยม
วันนี้ครับ
ลูกแม่มูลเนี่ยบ่า
จากลูกลำเสียวครับ
ต้องพาเที่ยวมูล
กลับมาเยี่ยม กลับมาเยี่ยมถิ่นลูกแม่มูลครับ
เดี๋ยวสร้างคอนเทนต์เลยเดี๋ยวสร้างคอนเทนต์ลูกแม่มูลเลย
นี่นะครับเป็นสะพานลำมูลครับ
Light it up, light it up, light it up.
เป็นสองฝั่งมูลครับ อันนี้นะครับเป็นเป็นพี่ๆนักปั่นนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปถามกันครับ วันนี้ปั่นมาเจอกันครับ
มาจากทองครับ
Let's light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Let's light up the sky.
ทางเก่าครับ
โอ้ยเวลาไม่เยอะเนาะ
หรือหรือจะหรือไปเที่ยวบ่อพันขันต่อ
ไปวะ
สิพาไปบ่อพันขัน
ไปวะ
ไปได้เด้อ้อมอ้อมประมาณ ห้ากิโล
แล่แล่เลยล่ะก็เจ็บที่ก้นนี่ เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยถ้านั่งแล้วนิ่งแผลที่ก้นปั๊บนี่กดทับปั๊บนี่เอาละ อาจารย์พินิจ ไปไปเขมรนี่แหละ ออกงานมาเลย โอ้ยกลับมานี่ตูดตูด ตอนนี้โอ้โหป้า
ตอนนี้น่าจะเกิดปัญหาแล้วครับ จากที่ว่าจะมาถึงกันแค่ท่าหาดยาวดูแม่น้ำมูลครับ มีการเปลี่ยนแผนแล้วครับ <laughs> ตอนนี้จะมุ่งหน้าไปต่อที่บ่อผันขันกันต่อครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไงครับ
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night.